ถาดเขามางุ้มไว้แบบนี้เลย แม่ออนจะวางไว้แบบนี้เลยพี่น้อง วางในที่ร่ม หาแนวทับเขาซื่อๆนี่แหละนะ วางไว้แบบนั้นเลย เดี๋ยวมารอดูกันว่ากี่วันเขาจะงอกพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็วันที่ 28 แล้วพี่น้อง 28 สิงหาคมแล้ว เฮาก็เพาะเมล็ดมาได้ 3 มื้อนี่แหละพี่น้อง แม่ออนเพาะวันที่ 25 วันนี้เรามาดูกัน ว่าเขาจะงอกหรือยังพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยจ้ะ เดี๋ยวก่อน แม่ออนขอวางกล้องแป๊บหนึ่ง <laughs> มือเดียวพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ทำไมงอกไวจังเลย งอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่ออนเอาให้เบิ่งใกล้ๆ นี่ สังเกตว่าเมล็ดแตงเขาสิงอก จนว่ายืดแล้วก็มีนั่น เดี๋ยวมาดูชั้นล่างกันอีก งอกดีอีหลีพี่น้อง นี่ อันนี้ออก อันนี้ดูชั้นล่างกัน ชั้นล่างก็งอกดีเหมือนกัน เมล็ดแตงโมก็กำลังงอก ถั่วพูก็กำลังแตกพะยะพิยิอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้แม่ออนก็สิเอาไปไว้ให้เขาได้รับแสง นี่พี่น้อง ตรงนี้ฮากเขา แม่ออนสิเอา เขาจะยืดแล้วนะ เดี๋ยวฮากเขาลงข้างล่าง แม่ออนก็สิเอามาวางไว้ ให้เขารับแสงแบบนี้ก่อนพี่น้อง ยังไม่ให้เขาโดนแดด เอามาวางให้เขาได้รับแสงก่อน ส่วนนี้แม่ออนก็สิแบ่งเอาไปไว้ในที่มืดอีกก่อน เพราะว่าเขากำลังเริ่มงอกนี่พี่น้อง กำลังสิเริ่มงอกขึ้นมา ส่วนนี้ก็สิแบ่งไปใส่ถาดพุ้นก่อน แม่ออนจะแบ่งแบบนี้พี่น้อง ส่วนที่งอกเอามาไว้ด้วยกัน ส่วนที่ยังไม่งอกเอาไปเก็บที่เดิม มาเบิ่งผักชีไปพร้อมๆกันเลยพี่น้อง ผักชีแม่ออนก็เพาะไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว แม่ออนเอาใส่ในกล่องโฟม โอ้ย เหี่ยวเบิดแล้วพี่น้อง เหี่ยวเบิดแล้ว อันนี้จะเป็นผักชีลาว ผักชีลาวกับผักหอมป้อมบ้านเฮา ผักชีลาวงอกไวกว่าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ออนเอาออกมาก่อน แม่ออนเอาของออกมาก่อนพี่น้อง เหี่ยว เหี่ยวเบิดแล้ว เขาสิยืดใส่แสง แบบนี้เลยพี่น้อง แม่ออนก็สิเอาเข้าไปตั้ง ให้โดนแสง จักมื้อสองมื้อนี่แหละ เดี๋ยวเขาเอาออกแล้ว ใส่กล่องแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็เอาตัวนี้มาไว้แทน มาเก็บไว้ที่เดิม ปิดฝาก่อนพี่น้อง ผักชีแม่ออนเพาะลืมไว้เลย เขาก็กำลังงอกก็มี เริ่มงอก งอกยาวก็หลาย ตัวนี้ยาวคักพี่น้อง เอามาไว้ในที่ร่ม 2 วัน ก็เบิ่งอาการก่อนพี่น้อง อาจสิมื้อเดียว เดี๋ยวเบิ่งก่อนตอนเย็นก่อนว่าเขาจะเป็นยังไง ถ้าเขาแข็งแรงดี แม่ออนก็สิเอาเขาออกแดด